สวัสดีจ้าพบกับสาวโคราชบ้านเองเนาะจ้า วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นช่างทาสีจ้า แฟนก็จะให้ช่วยทาสี ส่วนแฟนเขาฉันทาแผ่นใหญ่จ้ะทุกคนรั่วแผ่นใหญ่เดี๋ยวแฟนก็ทาแผ่นน้อยจ้ะ ช่วยกันเนาะจ้ามันจะได้เร็วเร็วๆไม่ไรดอกจ้ะ นี่จ้ะผลงานแฟนทาแผ่นน้อยๆเห็นไหมของฉันก็จะทาแผ่นใหญ่จ้ะ เดี๋ยวแฟนก็จะเอาไปแผ่นน้อยเนี่ยพอมันแห้งแล้วแกก็จะเอามาเรียงต่อกันแบบนี้จ้ะ เรียงแล้วก็ตอกตะปูนะจ๊ะตรงขำกันก็มี เขามาเตะฟุตบอลจ้ะเด็กน้อยเด็กน้อยวัยรุ่นๆน่ารักน่ารักมาเตะฟุตบอลกันจ้ะเสียงโหหิ้วหิ้วกันนี่จ้ะแฟนก็จะเอาตะปูตอก ตอกเรียงกันเรื่อยๆเรื่อยๆแกจะใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ วันนี้วันนี้น่าจะแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ เอาบรรยากาศ เมืองอังกฤษมาให้ดูนะจ๊ะช่วงหน้าอันนี้คือมันยังเป็นหนา ฤดูใบไม้ผลิอยู่จ้ะทุกคน บรรยากาศยี่สิบองศาฉันชอบมากเลยจ้ะ